ผมชื่อคุณประยงแน่นแป่น
คุณประยงแน่นแป่นนะครับโอเคนี่เราอยู่กันที่ไหนครับตอนนี้
ใช่ใช่ครับ อยู่ที่หมู่ที่1ตำบลปลองจระเข้อำเภอยะนาขาวครับ
โอเคนะครับครับเสร็จแล้วลุงเนี่ยได้ใช้นะครับผลิตภัณฑ์ 4Tree ของเราเนี่ย
เพียง3 ครั้งครับ3 ครั้ง
3 ครั้งโอเคครับ
3 ครั้ง
แล้วเราสังเกตได้จากการใช้เนี่ยมันเกิดผลยังไงบ้างครับตอนนี้
คือครั้งที่หนึ่งครับ ผมก็เพิ่งกับ ฉีดไปครั้งแรก ก็วางเฉยไม่นึกว่าจะเป็น คิดว่า เออจ้างมันเป็นเนี่ยก็เป็นไป ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง เมื่อผมพ่นไปครั้งที่หนึ่งพันผ่านไปและครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
อ่างกันกี่วันนะครับ
อ่างกันประมาณ10 วัน
10 วันนะครับ
10 วัน
ครั้งที่สอง
อืม
ครั้งที่สองมันก็เริ่มเบ่งบาน
โอ
ต่างขอ้งบานมันเริ่มเบ่ง้บาน
โอ
ครับเริ่มเห็นเป็นลูกเป็นตะไลออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ
ครั้งที่สองหลัง้จากที่ผมพ่นผ่านไปประมาณ5-6
ครับ
วัน ก็มีดอกขึ้นมาก่อน
ครับ โอเคเริ่มเป็นดอก
มีดอกขึ้นมาก่อน แล้วก็ ค่อยๆ ลูกออกมาทำหลัง
ครับ
ใกล้ชิดกันนะครับ
แล้วหลังจากนั้นครั้งที่สามห่างไปอีก10 วันใช่ไหมครับพอครั้งที่สามเนี่ยเห็นผลว่าเป็นยังไงครับตะไลดกขึ้นไหมกว่าเดิม
ใช่ครับใช่ครับ เยอะครับ
โอ้ดกกว่าเดิมเยอะนะครับ
จากครับ เมื่อก่อนผมตะลายก็ไม่หนักสักเท่าไหร่ครับแต่เดี๋ยวนี้ผมยกขึ้นรถกระบะไม่ไหวครับ
โอ้
อื
โอเคครับ
ม
ไม่ไหวจริง
ครับ
ๆ ครับ
ได้ครับก็ตรงนี้นะครับหลังจากที่ว่าเราใช้ข้อสรุปว่าคือเห็นผลชัดเจนแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็คือเหมือนที่บอกครับถ้า เราได้ใช้จริงได้ทดลองจริงก็เหมือนที่บอกครับเราจะได้พูดได้เองเลยว่ามันดีจริงๆใช่ไหมครับโอเคครับก็วันนี้เราก็ขอนะครับแนะนำสำหรับชาวสวนปาล์มเอาไว้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ